ในทุกอาณาจักรย่อมมีคนทรยศ แต่ในแผ่นดินสยาม การทรยศไม่เพียงทำให้คนตาย หากยังทำให้เมืองดับสูญ เหมือนต้องคำสาปที่ติดตามข้ามศตวรรษ บทที่1คำสาปในความหมายของคนไทยคำว่าคำสาปในความเข้าใจของคนไทยสมัยโบราณ ไม่ได้หมายถึงเวทมนต์หรืออาคมลึกลับเท่านั้น แต่คือพลังของกรรมที่เกิดจากการกระทำอันผิดต่อศีลธรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง เมืองไทยแต่ละเมืองในอดีต เชื่อว่ามีเทวารักษ์หรือเจ้าที่เจ้าทางคอยคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นเทวดา ผีบรรพชน หรือวิญญาณของผู้เสียสละเพื่อแผ่นดิน หากใครทรยศต่อกษัตริย์ หรือต่อชาติ ก็เท่ากับลบหลู่เทพผู้ปกป้อง และคำสาปจึงไม่ใช่แค่คำพูด หากเป็นการลงโทษของฟ้าและแผ่นดิน ในหลายพงศาวดารคำว่าคำสาปถูกเขียนแฝงไว้ในรูปของภัยพิบัติ เช่น เมืองที่เกิดไฟไหม้ไม่หยุด ฝนแล้ง น้ำท่วม หรือโรคระบาดหลังการทรยศ และบ่อยครั้ง เมืองนั้นๆ ก็ถูกทิ้งร้างไปจริงๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่เรื่องคำสาปของกบฏจะฝังรากในจิตสำนึกคนไทยอย่างลึกซึ้ง บทที่2อยุธยา แผ่นดินที่กบฏจุดไฟเผาตัวเอง ในประวัติศาสตร์สยามไม่มียุคใดที่คำว่ากบฏเกิดบ่อยเท่ายุคอยุธยา อาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุด แต่ก็ล่มสลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทบทุกครั้งเริ่มต้นจากคนในที่คิดหักหลัง หนึ่งในกบฏที่ถูกจารึกชัดที่สุด คือกบฏเจ้าพระยาจักรี แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เขาเคยมีอำนาจจนสามารถควบคุมกองทัพทั้งแผ่นดิน แต่เมื่อความทะเยอทะยานครอบงำ เขากลับตั้งตนเป็นใหญ่ที่เมืองลพบุรี หวังจะชิงราชสมบัติจากพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงรับสั่งให้กองทัพหลวงยกไปปราบ เจ้าพระยาจักรีต่อสู้จนสุดกำลัง แต่สุดท้ายพ่ายแพ้ ถูกจับและประหารทั้งโคตร พงศาวดารระบุว่าก่อนถูกประหาร เขาได้เปล่งคำสาปออกมาว่า ขอให้เมืองนี้ไร้ซื่อสัตย์ไม่มีใครยืนหยัดเพื่อแผ่นดินได้อีก ไม่นานหลังจากนั้น เมืองลพบุรีซึ่งเคยรุ่งเรืองในฐานะราชธานีสำรอง กลับกลายเป็นเมืองร้าง วังหลวงถูกทิ้ง ราษฎรอพยพหนี และอยู่ในสภาพนั้นกว่า100 ปี ชาวบ้านจึงขานกันว่า เมืองต้องคำสาปของเจ้าพระยาจักรี บทที่ 3 คำสาปแห่งลพบุรี เมืองของคนสองใจ แม้จะผ่านไปหลายร้อยปี แต่คำว่าลพบุรียังคงมีภาพลักษณ์ของเมืองที่ซับซ้อน เป็นทั้งเมืองหลวงของกษัตริย์ที่รุ่งเรือง และเมืองที่พ่ายแพ้เพราะคนทรยศ นักประวัติศาสตร์บางคนมองว่าคำสาปแห่งลพบุรีไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเมืองภายในที่ไม่มั่นคง เพราะทุกครั้งที่ลพบุรีเป็นเมืองหลวง มักมีเหตุให้คนในวังแย่งอำนาจกันเอง ในพงศาวดารรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็เกิดเหตุซ้ำรอยเมื่อขุนนางใกล้ชิดอย่าง เจ้าพระยาวิชาเยนทิน หรือคอนสแตนตินฟาลคอน ลอบรวบอำนาจในวังหลวง จนเกิดความไม่พอใจในหมู่ขุนนางไทย ท้ายที่สุดเกิดการล้มราชบัลลังก์โดยพระเพตราชา เจ้าพระยาวิชาเยนทินถูกประหาร พระนารายณ์สวรรคต และหลังจากนั้นลพบุรีก็ถูกทิ้งร้างทันที ผู้คนเชื่อว่าเมืองนี้ต้องสาปเพราะมีแต่ผู้ใกล้บัลลังก์ที่ทรยศเจ้านาย จนมีคำกล่าวติดปากว่า เมืองลพบุรี รุ่งเรืองเมื่อซื่อสัตย์แต่ดับสูญเมื่อคนลืมคุณแผ่นดิน บทที่ 4 คำสาปแห่งธนบุรี กษัตริย์ที่ถูกหักหลัง หลังอยุธยาล่มสลาย พระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมผู้คนกอบกู้ชาติ สร้างกรุงธนบุรีเป็นศูนย์กลางของอำนาจใหม่ แต่เพียง 15 ปีหลังการสถาปนา แผ่นดินก็สะเทือนอีกครั้งด้วยกบฏ ในบันทึกของโหรหลวงและจดหมายเหตุของบาทหลวงฝรั่งเศส กล่าวถึงช่วงปลายรัชกาลว่า พระเจ้าตากสินทรงถูกขุนนางใกล้ชิดใส่ร้ายว่าสติฟั่นเฟือน กลุ่มขุนนางและแม่ทัพจึงก่อการยึดอำนาจ เหตุการณ์นั้นจบลงด้วยการสิ้นพระชนของพระเจ้าตากสินและการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แต่ในหมู่ประชาชนทั่วภาคกลางยังเชื่อว่า พระองค์มิได้เพียงแพ้การเมือง แต่ทรงถูกหักหลังจากคนใน และเพราะการสิ้นพระชนอย่างไม่เป็นธรรม ธนบุรีจึงถูกเรียกว่า เมืองต้องสาปของกษัตริย์ผู้ถูกทรยศ หลายคนกล่าวว่า หลังเหตุการณ์นั้น เมืองธนบุรีไม่เคยสงบ ไฟไหม้ วาตภัย และน้ำท่วมเกิดบ่อย จนชาวบ้านเชื่อว่า แผ่นดินร้องไห้ เพราะกษัตริย์ผู้เสียสัตย์ถูกลบชื่อ แม้ราชสำนักใหม่ จะฟื้นฟูกรุงรัตนโกสินทร์ให้รุ่งเรือง แต่ในใจประชาชน คำว่าธนบุรี ยังเป็นเมืองแห่งเงา เมืองของความทรงจำที่ยังไม่คลายคำสาป บทที่ 5 รัตนโกสินทร์ตอนต้น กรรมของกบฏที่สืบเนื่อง ในสมัยรัตนโกสินทร์คำว่ากบฏยังไม่หายไปจากประวัติศาสตร์ แต่เปลี่ยนรูปจากการชิงราชสมบัติ เป็นกบฏหัวเมือง หรือกบฏต่างแดน หนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดคือ กบฏเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ เจ้าผู้ครองนครลาวที่เคยภักดีต่อสยาม แต่ภายหลังเมื่อเกิดความขัดแย้งด้านอำนาจและศักดิ์ศรี จึงยกทัพมาตีกรุงเทพ แต่พ่ายแพ้ ผลคือเวียงจันทร์ถูกเผาทำลายทั้งเมือง พงศาวดารลาวบันทึกไว้ว่า แผ่นดินลุกเป็นไฟ3 วัน 3 คืน และชาวลาวเชื่อว่ามันคือกรรมของเจ้าอนุวงศ์ผู้ทรยศต่อคำสาบาน อีกเหตุการณ์หนึ่งคือ กบฏเงี้ยวเมืองแพร่ ปีพ.ศ. 2445 เมื่อชาวไทยใหญ่และคนในท้องถิ่นบางส่วนลุกขึ้นต่อต้านอำนาจส่วนกลาง แต่สุดท้ายถูกปราบอย่างรุนแรง เมืองแพร่เสียชีวิตผู้คนจำนวนมาก และถูกลดฐานะจากนครศูนย์กลางเป็นเพียงหัวเมืองเล็ก ชาวเหนือเรียกเหตุการณ์นั้นว่า เลือดคำสาป และเชื่อว่าผีคนตายยังวนเวียนเฝ้าเมืองจนทุกวันนี้ บทที่ 6 แผ่นดินไม่ลืม คำสาปของกรรมและความทรงจำ ในทุกเรื่องของกบฏ เราจะเห็นรูปแบบซ้ำกันเสมอ คือเริ่มจากความทะเยอทะยาน ความอิจฉา และการทรยศต่อผู้มีพระคุณ ผลลัพธ์ไม่เพียงทำลายผู้กระทำ แต่ยังเผาแผ่นดินทั้งผืน ปราชญ์โบราณอธิบายว่าคำสาปแห่งกบฏคือสัญลักษณ์ทางศีลธรรม เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังว่าอำนาจที่ได้จากความทรยศย่อมอยู่ได้ไม่นาน เพราะแผ่นดินจำได้ว่าใครคือผู้ลืมบุญคุณ ในอีกมุมหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ร่วมสมัยตีความว่าคำสาปเหล่านี้อาจสะท้อนจิตใจของประชาชน เมื่อพวกเขาเห็นความอยุติธรรม จึงสร้างเรื่องเล่าเพื่อให้แผ่นดินลงโทษแทนมนุษย์ จึงไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่คือพลังของความยุติธรรมในจิตวิญญาณคนไทย บทที่ 7 เมื่อเมืองล่มเพราะใจคน ทุกอาณาจักรที่ล่ม ล้วนมีเงาแห่งการทรยศ อยุธยาแตกเพราะขุนนางไม่สามัคคี ธนบุรีดับเพราะคนใกล้ชิดหักหลัง เวียงจันทน์หายเพราะเจ้าผู้ครองนครผิดสัตย์ แพร่ต้องคำสาปเพราะคนในแผ่นดินฆ่ากันเอง คำสาปแห่งกบฏจึงไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือผลของใจคนที่เปลี่ยน เมื่อคนลืมศรัทธา เมืองย่อมพัง เมื่อผู้ใหญ่ลืมคุณธรรม แผ่นดินย่อมเดือด เพราะคำสาปไม่เคยอยู่ในอากาศ แต่มันอยู่ในหัวใจของผู้ที่ทรยศต่อสิ่งที่ควรเทิดทูน บทสรุป คำสาปที่ยังไม่จาง100 ปีผ่านไป เมืองเหล่านั้นบางแห่งฟื้นขึ้น บางแห่งยังร้าง แต่เรื่องเล่าของกบฏและคำสาปยังอยู่ในความทรงจำของคนไทย มันคือคำเตือนของประวัติศาสตร์ว่า ไม่มีอำนาจใดมั่นคงกว่าความซื่อสัตย์ และไม่มีเมืองใดจะคงอยู่ได้ หากหัวใจของผู้คนเต็มไปด้วยการทรยศ บางทีคำสาปแห่งกบฏอาจไม่ใช่โทษจากเทพเจ้า แต่อาจเป็นเสียงของแผ่นดินที่ยังไม่ให้อภัยคนทรยศ